ทุกคนรู้ไหมคะว่าสมัยนี้เนี่ยเขามี A I English Coach หรือว่าโค้ชฝึกภาษาอังกฤษที่เป็น เอ ไอ แล้วนะคะ ใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่เนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อายจากช่องเรียนเหอะอยากสอนค่ะ วันนี้อายจะมาบอกวิธีฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ A I English Coach หรือว่าโค้ชฝึกภาษาอังกฤษที่เป็น เอ ไอ นะคะเขาจะมีการ test วัดระดับภาษาอังกฤษของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เอ ไอ ก็จะทำการคัดเลือกเนื้อหาโดยปรับระดับความยากง่ายให้เหมาะสมกับทักษะภาษาอังกฤษของเรา แล้วก็พอเราฝึกไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีการทดสอบ แล้วก็มีการให้ feedback เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่กับครูสอนภาษาตัวเป็นๆเลยค่ะซึ่งไอรู้สึกว่ามัน work มากๆ เพราะว่าหลายๆคนรวมถึงตัวไอเองตอนที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษแรกๆเนี่ย ไอรู้สึกว่าไอฟังภาษาอังกฤษพอรู้เรื่อง แต่ว่ามันปัญหามันอยู่ที่การพูดตอบกลับไป คือเราไม่แน่ใจในสำเนียงของเรา แล้วเราก็ไม่มีฝรั่งคอยมาแก้หรือว่าให้ feedback เรา ดังนั้นเนี่ย เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆสำหรับคนฝึกภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไอจะมาทดลองใช้ให้ทุกคนดูเลยนะคะ มันอยู่ในแอปบนโทรศัพท์ของเรานี่เองค่ะ ชื่อแอปว่า ELSA Speak ค่ะ หน้าตาของแอปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นกดไปที่ประวัติส่วนตัว เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเจอคำว่าคะแนนการประเมินของคุณ กดเข้าไปแล้วก็กดปุ่มทำแบบทดสอบใหม่ค่ะ จากนั้นก็กดเริ่มได้เลยค่ะ โดยแบบทดสอบของเขานะคะ เขาก็จะมีประโยคภาษาอังกฤษมาให้เรา แล้วก็มีปุ่มไมค์สีฟ้าค่ะ คือให้เรากดปุ่มไมค์สีฟ้านะคะ แล้วก็อ่านประโยคนั้นตามความเข้าใจของเราได้เลยค่ะ This summer I will visit a new country with two of my best friends. จากนั้นนะคะเราสามารถกดส่งและดำเนินการต่อไปประโยคถัดไป หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถกดบันทึกอีกครั้งได้ค่ะ We will go sightseeing and stay at a resort by the ocean. Since I can speak English correctly and confidently, life is such an adventure and I am the star. เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำแบบทดสอบไปนะคะ เขาก็จะมีบอกระดับของเราค่ะ ว่าเราอยู่ระดับไหน สูงกลางต่ำนะคะ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกให้ด้วยค่ะ จากนั้นก็จะมีการแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ การออกเสียง น้ำเสียง แล้วก็ความราบรื่นนั่นเองค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เขาจะแบ่งเป็นเสียงเลยค่ะว่าเสียงสระนี้หรือว่าตัวอักษรนี้เราออกชัดแค่ไหน หน้านี้นะคะเขาจะบอกประโยคเมื่อกี้เลยค่ะว่าที่เราอ่านไปเนี่ยคำไหนออกเสียงชัด ออกเสียงใกล้เคียงหรือว่าออกเสียงผิดค่ะ หน้านี้นะคะก็คือเนื้อหาที่ เอ ไอ เขาคัดมาให้เราแล้วค่ะ ปรับความยากง่ายตามระดับภาษาอังกฤษของเราเองเลยค่ะ โดยบทเรียนนะคะก็จะเน้นเป็นเรื่องของการออกเสียง ทั้งตัวอักษรสระนะคะ แล้วก็จะมีบทเรียนอื่นๆ เช่นการเชื่อมเสียง หรือว่าการขึ้นสูงลงต่ำในประโยคต่างๆค่ะ เราจะมาลองเรียนทักษะแรกไปด้วยกันเลยนะคะ ทักษะแรกนะคะที่อายจะต้องฝึกวันนี้ก็คือการฟังค่ะ เขาจะบอกว่าเลือกเสียงที่ตรงกับวลีนี้นะคะ คำนี้มีคำมาให้อายนะคะ P E T pet จากนั้นเราจะกดปุ่มฟังเสียงค่ะ
Pet, bet.
ให้เราลองฟังเสียงนะคะว่าเสียงไหนที่ตรงกับโจทย์ที่เขาให้มานะคะ ก็คือคำว่า pet นั่นเองนะคะ กดตรวจสอบค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะบอกมานะคะว่าถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นเกมอีกแบบหนึ่งนะคะ โจทย์จะมาเป็นเสียงแทนค่ะ แล้วก็มีตัวเลือกมาให้ค่ะ กดฟังเสียงเลย
Pie.
ถ้าหากว่าใครได้ยินไม่ชัดนะคะ เราสามารถกดปุ่มหอยทาก จะเป็นเสียงแบบช้าๆ ให้เราฟังค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานะคะ
Pie.
พอได้ยินชัดแล้วนะคะ กดตัวเลือกที่ถูกต้องได้เลยค่ะ
Played.
พอทำแบบฝึกหัดแรกเสร็จนะคะ เขาก็จะมีประเมินให้เราค่ะว่าเราได้คะแนนระดับไหนของแบบฝึกหัดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นทักษะการออกเสียงค่ะ กดเริ่มเลยค่ะ
Pet.
พอเรามั่นใจแล้วนะคะ ก็กดปุ่มไมค์สีฟ้าอัดเสียงลงไปเลยค่ะ Pet เขาก็จะบอก feedback มาให้เรานะคะว่าเราออกเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวอาจจะลองอ่านแบบผิดให้ดูนะคะ Bet นี่ค่ะเขาบอกไอ้ว่าเกือบถูกแล้วค่ะ คุณออกเสียงได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเจ้าของภาษานะคะ ลองกดปุ่มตรงนี้ดูนะคะ มันจะเป็นการบอก feedback เราเลยค่ะว่าเราออกเสียงไม่เหมือนตรงไหนและควรแก้ยังไงนะคะ เช่นอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าเสียงเพคือเสียงที่ต้องออกเสียงด้วยลมหายใจ นั่นหมายความว่าจะมีลมเพิ่มขึ้นเมื่อคุณอ้าปาก ให้ลองยกมือขึ้นปิดที่หน้าปากเพื่อรู้สึกถึงลมในขณะที่คุณฝึกนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากเราฝึกไปนะคะ ทาง เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะมีการรายงานการฝึกวันนี้ให้เรานะคะว่าเราเนี่ยมีคะแนนการออกเสียงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ วลีที่เราพูดไปวันนี้เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง เหมือนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายของวันให้เราด้วยค่ะ โดยที่ในแอปนี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีการตั้งค่าให้เราเข้าไปตั้งค่าค่ะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราแบ่งเวลาสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองเอาไว้กี่นาที จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ค้นพบ แล้วก็ไปที่โค้ชค่ะ อันนี้คือโค้ช เอ ไอ สอนภาษาอังกฤษของเรานะคะ โค้ชคนนี้เนี่ยเขาจะคัดสรรเนื้อหามา แล้วก็จำนวนเนื้อหาเนี่ยก็จะเหมาะสมกับเวลาที่เราตั้งเอาไว้ด้วยว่า หนึ่ง วันเนี่ยขอไม่เกินกี่นาทีกี่นาทีนะคะ ตั้งเอาไว้ได้เลยค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนเพื่อนๆมีโค้ชภาษาอังกฤษอยู่ใกล้ตัวแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แบบนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์ต่อการฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเรียนภาษาอังกฤษกับโค้ช เอ ไอ คนนี้ดูนะคะ
Are you coming to the party?
Are you coming to the party? บทเรียนที่สองของอายในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง stress เสียงคำต่างๆค่ะ
Average.
เข้ามาถึงนะคะ ก็จะมีคำให้เรานะ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ตัว A เนี่ยตัวใหญ่ๆ คือให้ stress เสียงหรือว่าเน้นเสียงชัดๆนะคะ average
Heritage.
เดี๋ยวอายจะลองอ่านออกเสียงแบบผิดดูนะคะ heritage เขาจะขึ้นแบบนี้เลยค่ะว่า ลองอีกครั้ง คำนี้มีสามพยางค์ ทำให้พยางค์ที่หนึ่งหนักแน่นกว่าพยางค์อื่นๆ heritage ต่อไปเป็นบทเรียนที่สามของอายนะคะ อันนี้จะมาเป็นแบบประโยคแล้วค่ะ
What can I get for you?
What can I get for you? อ๋อ อันนี้ขึ้นว่ายอดเยี่ยมคุณออกเสียงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเจ้าของภาษานะคะ ต่อไปเป็นบทเรียนที่สี่ของอายนะคะ คือเกมบทสนทนาค่ะ
In your opinion, what does it take to be a good project manager?
เขาก็จะมีคนพูดมาให้เราประโยคหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยคที่จะให้เราตอบไปค่ะ I think a good project manager should be an effective communicator with great people skills. อ่ะ เขาก็จะมีการ feedback มาให้เรานะคะว่าเราสามารถกดที่เปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะคะ แล้วก็ดูว่าคะแนนในการออกเสียงของเราเนี่ยมันวัดจากอะไรบ้าง การออกเสียงเนี่ย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาบอกว่าเพื่อพัฒนาคะแนนการเน้นเสียงสูงต่ำของคุณ ลองเน้นที่คำที่สำคัญที่สุดในประโยค ต่อไปนะคะ ความราบรื่นนะคะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเพื่อให้ฟังดูเป็นธรรมชาติและคล่องแคล่ว ลองเน้นเสียงที่คำหลักในแต่ละประโยคค่ะ I think a good project manager should be an effective communicator with great people skills.
อ่าได้คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะแอปนี้เนี่ยยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ไอชอบมากเลยค่ะ คือฟีเจอร์พจนานุกรมนั่นเองค่ะ พจนานุกรมในแอปนี้เนี่ยพิเศษยังไงรู้ไหมคะ เราสามารถ search จากเสียงพูดของเราได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าไอกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ แล้วไอได้ยินคำหนึ่งที่ไอไม่รู้ว่ามันเขียนยังไง แล้วมันแปลว่าอะไร เราสามารถอัดเสียงคำพูดคำนั้นเนี่ยลงไปได้ แล้วเขาจะถามเราว่า เออมันใช่คำนี้หรือเปล่า ลองดูนะคะ translation ไอลองใส่คำว่า translation เข้าไปนะคะ เขาก็บอกว่าฉันได้ยินคุณพูดว่า translation ใช่หรือเปล่านะคะ เราลองกดคำว่าดูคะแนนของฉันค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะบอกเราว่าเราออกเสียงคำนี้ได้เหมือนกับเจ้าของภาษามากแค่ไหน แล้วก็มีคำแปลมาให้นะคะ ซึ่งคำแปลของคำว่า translation ก็คือคำแปลนั่นเองนะคะ เราสามารถกดฟังเสียงเจ้าของภาษาได้ด้วยค่ะ
Translation.
อีกความพิเศษหนึ่งที่ไอชอบมากๆเลยนะคะ ของพจนานุกรมในแอปนี้นะคะ ก็คือการที่เราสามารถฟังเจ้าของภาษาหลายๆ คนพูดคำคำนี้ได้ค่ะ เห็นปุ่มฟ้าๆไหมคะ ดูคนอื่นๆพูดคำนี้ นี่เลยค่ะ เขาจะรวบรวมวิดีโอใน YouTube ที่มีเจ้าของภาษาพูดคำที่เรา search ลงไปเมื่อกี้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นคำว่า translation นะคะ
The most important thing is to make a translation.
Then, in seventeen seventy-four, he embarked on a translation of the Torah.
All of these? I mean, what's the purpose of the law?
Well, that translation is kind of confusing because while the Torah
ประโยชน์ของฟีเจอร์นี้นะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงคำคำนี้จากเจ้าของภาษาในสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เรารู้สำเนียงแล้วก็วิธีการใช้คำคำนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะแอปสอนภาษา เอ ไอ แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกคนเลยที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่ไม่ว่าจะมีทักษะแบบยากง่ายแค่ไหนนะคะ ก็สามารถใช้แอปนี้ได้ค่ะ แอปนี้เนี่ยทุกคนสามารถดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟีเจอร์ครบทุกฟีเจอร์นะ ใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองไอแนะนำให้ซื้อแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ เป็น ELSA Pro ค่ะ โดย I แล้วก็ทาง ELSA Speak เนี่ยก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะคะ โค้ดส่วนลดก็นี่เลยค่ะ เอ ไอ ค่ะ ทุกคนอย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างที่ไอแปะเอาไว้ให้ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดพิเศษนี้นะคะ แพ็กเกจจะมีด้วยกัน สอง แบบค่ะ ELSA Pro แบบตลอดชีพ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ลดไปถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และแบบที่ สอง ELSA Pro แบบ หนึ่ง ปีค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท อันนี้ลดไปถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังฝึกภาษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปนี้กันนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ